สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะฮะร้านบีบีกันอุบลก็มีปืนสั้น Blank Gun มาแนะนำอีกเช่นเคยครับ หลังจาก ไม่ได้ทำคลิปมาพักหนึ่งพักใหญ่ๆนะฮะก็มีตัวงานของโบเข้ามาในโควต้าล็อตสุดท้ายเนาะ รุ่นนี้ผมยังไม่เคยรีวิวเลยนะฮะ BLOW TR 92 Auto นี่นะครับ ก็ อยากฝาก เตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ เพจปลอมระบาดมากนะครับพวกมิจฉาชีพ ปลอมเพจ Facebook ทั้งของผม ของร้านพี่ตู่เดอะวันร้าน พี่ยนต์ลำปางนะครับ ก็โดนกันทุกคนเมื่อคืนก็คุยกันอยู่นะครับช่างยนต์ก็ส่ง คลิปส่ง เพจปลอมมาให้ดูนะครับผมกับน้องๆก็ช่วยกันกด report แล้วล่ะนะฮะ ย้ำอีกนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าก็มีลูกค้ามาซื้อที่หน้าร้านก็ว่าผมโดนแล้วเอาเพจปลอมที่ช่างยนต์ส่งมาให้ดูนั่นแหละเมื่อคืน เป็นอันเดียวกันเลยครับโดน โอนไปแล้วก็บล็อกเลยนะครับ ย้ำอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ถ้าจะโอนเงินน่ะ ให้โทรถามก่อนเนาะโทรมาเลยนะครับถ้าเป็นร้านผมนะโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยครับ 0886504705 นะฮะโทรมาถามก่อน ถึงค่อยโอนพูดง่ายๆว่าใช่ตัวจริงไหมอย่างนี้ดีกว่าชัวร์ๆนะครับอย่าไปโอนก่อนนะครับ ให้โทรถามก่อนว่าฟังเสียงผมก่อนนี่ใช่ไหมค่อยโอนนะครับ ส่วนไลน์ก็มีอยู่ ไลน์นี้เป็นไลน์หลักนะครับ @bb เครื่องหมายลบหรือขีดตรงกลางนั่นแหละ @bb เครื่องหมายลบ ubon นะครับ ไลน์นี้เป็นไลน์ธุรกิจของร้านนะครับ เป็นไลน์ที่ ซื้อขายกันนะครับเวลายิงทดสอบอัดคลิปก็ส่งคลิปให้ทางไลน์นี้แหละครับ นะฮะถ่ายรูปทุกมุมคือขั้นตอนของร้านก็ลูกค้าเลือกรุ่นใน ไลน์ AO เนาะจะมีลิงก์ให้เลือกรุ่นและราคาปืนอยู่เลือกเสร็จแล้วร้านก็สรุปยอดให้นะครับ สรุปยอดเสร็จแล้วร้านก็ ส่งเลขบัญชีช่องทางการโอนเงินอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วร้านก็ต้องเก็บหน้าบัตรลูกค้านะครับมาพิมพ์เอกสารใบซื้อขายนะครับแล้วก็แจ้งไปทางกรมการปกครอง เสร็จแล้วร้านก็จะยิงทดสอบ ปืนของที่ลูกค้าเลือกนั่นแหละครับ อัดคลิปส่งให้ หลังจากยิงเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปปืนทุกมุมคือเอาไปล้างเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปปืนทุกมุมส่งให้นะครับ ประมาณนี้แพ็คของเสร็จแล้วก็แจ้งเลขพัสดุเป็นขั้นตอนสุดท้ายนี่คือขั้นตอนมาตรฐานของร้านนะครับ เพราะฉะนั้น ช่องทางติดต่อหลักๆก็มีตัวนี้เลยนะครับเพจ Facebook โดนปลอมบ่อยแล้วก็โพสอะไรก็ผิดบ่อยๆนะครับ ก็มีลิงก์อยู่นะครับใน ช่องในไลน์นี่แหละถ้าอยากไปทางเพจก็แตะไปทางลิงก์ ร้านบีบีกันบน V2 นะครับ สั่งซื้อทางนั้นก็ได้เหมือนกันครับ แต่หลักๆก็เป็นไลน์เนาะ โอเคมาเตือนกันพี่น้องท่านนี้ นะฮะช่วงนี้ระบาดมาทุกปีครับ จากที่ผมเฝ้าดูนี่ปีก่อนก็มา ปีก่อนๆก็มานะครับปีนี้ก็มาอีกแล้วนะพวกมิจฉาชีพพวกไม่หากิน ไม่รู้จักทำอะไรอย่างอื่นนะครับ จ้องจอบแต่จะโกงคนนะฮะ พวกนี้แย่ครับ ก็อยากเตือนสตินิดนึงก่อนจะโอนให้โทรถามก่อนอย่างที่แจ้งนะครับ โอเค มาดูที่ตัวปืนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น BLOW TR 92 Auto รุ่นนี้ยิง Full Auto ได้นะครับ หน้ากล่องเขาก็จะเขียน Make in Turkey นี่นะฮะ 9 มม PAK แมกกาซีนบรรจุ 17+1 นะฮะ ตัวนี้เป็นสีฟูม นี่นะครับบอกหน้ากล่องไว้เลยนะครับ รุ่นนี้มีอยู่4สีนะฮะ เปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอคู่มือของ Blow นะครับ คู่มือตัวนี้เป็นคู่มือรวมนะครับเพื่อนๆบางท่านที่ซื้อไปแล้วไปดูแคตตาล็อกเนาะ ก็ทักมาถามว่ารุ่นนี้มีไหมรุ่นนั้นมีไหมประมาณนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าไม่มีนะครับนี่นะ เพราะว่าในโควต้าการนำเข้าในการนำเข้าแต่ละล็อตนี่เขาก็ คือผู้นำเข้าไม่ได้เอาเข้ามาทุกรุ่นนะครับเอาเข้ามาเฉพาะบางรุ่นประมาณนี้เนาะ อันนี้คือแคตตาล็อก แล้วก็ตัวปืน นี่ในกล่องก็มีอะไรอีกมีแม็กสำรองนะครับแม็กมี2อันนะ17ในคู่มือระบุ 17+1 นะครับ มีแส้ทำความสะอาดแถมมาให้ด้วยมีจุก สำหรับใส่พลุแสงนะครับ พลุแสงคืออะไรพลุแสงก็มันจะเป็นก้อนกลมๆเป็นแท่งกลมๆนะครับ อันนี้คือท่อสำหรับใส่เอาแท่งกลมใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ลูกกระสุนทั่วไปแล้วก็ยิงไฟแฟลชจากกระสุนจะไปจุด ชนวนของพลุนะครับ ให้พุ่งออกไปเป็นลำนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือยิงเล่นประมาณนี้นะครับ แต่กรมการปกครองไม่อนุญาตให้นำพลุแสงเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ท่านอาจจะมองว่ามันอันตราย มาดูที่ตัวปืนกันครับ ตัวนี้เป็นตัว full size นะครับ ตัวเต็มนะครับ full size 5 นิ้วประมาณนั้นนะผมคาดเดานะเพราะว่า จากการจับถือแล้วมันค่อนข้างใหญ่ก็ ประมาณ Beretta 92 ABS นะครับนี่นะฮะ ตัวสไลด์เป็นโลหะผสมตัวโครงเป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะฮะ นี่นะครับ ตัวปืนฝั่งซ้ายนะครับด้านหน้ามี checker กันลื่นด้านหลังก็มีนิดหน่อยอันนี้ไม่ใช่ safe นะครับเป็นตัวปรับโหมดการยิงรุ่นนี้ไม่มี safe นะครับ ซึ่งสำหรับผมไม่มีปัญหานะ ความปลอดภัยสำหรับผมก็คือไม่มีกระสุนในรังเพลิงเนาะเป็นดีที่สุดถ้าจะยิงก็ค่อยขึ้นลำดีกว่านะฮะ อันนี้คือตัวสำหรับถอด สไลด์ออกจากโครงปืนนะครับ อันนี้คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์นะฮะ นี่นะครับ กระสุนไม่มีนะครับเนี่ย ผมก็เช็คมาแล้วล่ะรอบหนึ่งนี่นะฮะ โอเค นี่คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์เวลายิงกระสุนนัดสุดท้ายเสร็จสไลด์จะค้างแบบนี้นะฮะ ถ้าจะปลดล็อกก็ กดลงได้เลย แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะปลดคันค้างสไลด์ก็ให้ปลดแมกกาซีนออกก่อนดีกว่านะครับ เพราะอะไร เพราะตรงนี้นี่ ตัวลิ้นดันนี่มันเป็นพลาสติกนะครับ ตัวคันค้างมันเป็นโลหะเป็นเหล็กพูดง่ายๆ ถ้ากดลงไปเลยมันก็จะมีการชำรุดได้นะครับ มันก็เสียรูปทรงได้นะครับ มันพลาสติกกับเหล็กเนาะ ก็แนะนำให้ปลดแม็กแล้วก็ ค่อยกด อันนี้ลงดีกว่า หรือ ปลดแม็กแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงนะฮะ ลดนกนะครับ จะเป็นการถนอมปืนได้ดีที่สุดนะฮะ ระบบ นกสับก็เป็นทั้ง double และ single นะครับ double ก็เหนี่ยวไกได้เลย นี่นะครับ ไกจะลากยาวและหนักนะฮะ ซิงเกิลก็ง้างนกก่อน หรือขึ้นสไลด์นะครับ ขึ้นลำ นกจะง้างมาในลักษณะนี้ก็เหนี่ยวไกได้นะครับ แนะนำว่าอย่ายิงแห้งเล่น เพื่อนๆที่ซื้อไปอาจจะ ยิงเล่นอย่างนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีกับตัวปืนนะครับ พังได้นะครับ ก็ของเล่นเนาะ ถ้านกง้างอยู่หรืออะไรก็ช่างให้ลดนกดีกว่านะครับ โดยการ ใช้นิ้วโป้งกดนกสาไว้แล้วก็นิ้วชี้ นะกดลงนะครับ เป็นการลดนกตัวนี้จะถนอมปืนได้มากกว่านะครับ ตัวด้ามก็มีส่วนโค้งเว้ากำได้ถนัดมือดีนะครับ อันนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีน <coughs> นี่นะครับ สวยงาม อีกแล้ว <laughs> ตัวศูนย์ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ Blank Gun ไม่ได้เล็งอยู่แล้วนะครับ ศูนย์ก็มีไว้สวยๆนะไว้ดูสมจริง ฝั่งขวาก็ มีคันปรับโหมด2ฝั่งนะครับ แนะนำให้ดึงดันฝั่งนี้เป็นหลักนะครับ ฝั่งนี้ก็ ดันได้เหมือนกันแต่ ถ้าดันบ่อยๆนะครับ มันอาจจะหลวมได้นะครับ ตัวนี้เป็นแกนหลักดีกว่านะครับ นี่นะฮะ checker กันลื่นมีหน้าหลังเหมือนกัน ใต้โครงปืนมีราง 20 มิลสำหรับติดไฟฉายเลเซอร์นะครับ เพื่อความสมจริงเพื่อความสวยงามนั่นเอง ในลำกล้องจะมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่นะฮะ นี่คือสิ่งเทียมอาวุธเต็มตามนั้นเลยนะครับ ไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะฮะ นี่ สังเกตในลำกล้องเนาะ มาดู วิธีการใช้งานปลดแมกกาซีนออกนะครับ แมกกาซีนบรรจุได้ 17+1 แมกกาซีน กระสุน Blank Gun มีอยู่2แบบนะครับ ที่ร้านมีทั้งปลอกเงินและปลอกทอง รุ่นนี้ยิงได้ทั้ง2แบบพูดง่ายๆนะฮะ การใช้งาน สำหรับปลอกทองนะครับอันนี้คือจานท้ายกระสุนนะฮะ จะมีวงเล็กๆนี่เขาเรียกจอกแก๊ปนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นหัวกระสุน นะเป็นพลาสติกแต่มันไม่หลุดออกนะครับมันจะบานออกแค่นั้นเวลายิงเนาะ ให้นำจานท้าย เพื่อนๆสังเกตเห็นร่องกว้างๆนี้ไหมครับกดลงร่องกว้างๆแล้วก็ เลื่อนไปเพื่อให้ล็อกนะครับ กดเลื่อน ให้ล็อกนะครับกดเลื่อนให้ล็อก กระสุนปลอกเงินก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราวางตรงนี้มันไม่ลงนะครับต้องวางไว้ตรงร่องกว้างๆ วางไว้ตรงร่องกว้างๆนี่นะครับ ให้ล็อกประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เอากระสุนที่บรรจุแล้วแต่เราเลยนะครับ เอาตามใจเลยว่าจะใส่ลูกเต็มแม็กไหม ถ้าเต็มแม็ก นัดที่ 10 นี่ก็แข็งแล้ว 14 15 16 17 นี่ผมว่า กัดฟันนะครับ เพื่อนๆแนะนำให้ใส่สัก10 นัดนะครับเขาให้มา2แม็กอยู่แล้วนะครับ ใส่10 นัด ถ้าใส่เต็มเลยก็ได้อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ใช้ตัวช่วยบรรจุเนาะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวปืน <coughs> ดึงสังเกตนิ้วผมนะครับอยู่นอกกรงไกนะดึงสไลด์ถอยหลัง ปล่อยสไลด์ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงนี่คือปืนพร้อมยิงนะครับ ถ้ายิงก็เหนี่ยวไกได้เลยเวลายิงเสร็จแล้วเวลาเราเหนี่ยวไก ปลอกกระสุนจะสลัดออกทางด้านขวาแบบนี้นะครับ นี่ ไปเรื่อยๆนัดสุดท้ายสไลด์ก็จะค้างแบบนี้เองนะครับ อันนี้คือยิงในโหมด ปกตินะครับยิงในระบบ กึ่งอัตโนมัติก็คือ เหนี่ยวไกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราบิดคันตรงนี้ลงมา ให้สุดนะครับกดไกแช่ไว้ปึ้งมันก็จะ ยิงเป็นระบบ full auto นะฮะ ตัวนี้ก็มีลูกเล่นประมาณนี้เนาะ ครับผมเวลาเรายิงเสร็จแล้วนะครับก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะยิงนัดเดียว2นัด ก็ฉีดน้ำมันสักหน่อยก็ยังดีนะครับถ้ายิงไม่เยอะแนะนำให้เพื่อนๆเสียบแมกกาซีนเปล่าแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังมันจะค้างแบบนี้นะครับ ฉีดน้ำมันล้าง007นะครับตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับกระป๋องละ180 บาท ฉีดเข้าไปในรังเพลิง ฉีดเข้าไปในช่องบ่อแม็กนะครับ แล้วก็ใช้แปรงที่เขาให้มา หรือแปรงสีฟันเก่าๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ แปรงปัดปัดปัดประมาณนี้แมกกาซีนเป็นเหล็กนะครับ แนะนำให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดด้วยเพราะว่าเวลาเราหยิบจับเช็ดถือนี่ <laughs> หยิบจับนี่มันจะมีคราบ เหงื่อของเราเนาะ ทำให้แม็กเป็นสนิมได้นะครับถ้าอันนี้เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดด้วยนะครับ ทีนี้ถ้ายิงเยอะอยากถอดล้างวิธีถอดล้างก็ไม่ยากนะครับอันดับแรกก็ให้ปลดแมกกาซีน นี่นะ เช็คไม่มีกระสุนนะครับ ตรงนี้นะครับบิดลง บิดแล้วก็ขยับนิดนึงนะครับ นี่ ขยับดึงออกมานะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังให้สุดยกสไลด์ขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า ชิ้นส่วนที่จะต้องถอดทำความสะอาด ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าถอดมากกว่านี้นะครับนี่นะมีอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมันล้างฉีดให้ทั่วเลยแล้วก็ใช้แปรงปัด หรือแปรงที่เขาให้มาก็แยงข้างในลำกล้องในรังเพลิงนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วก็สไลด์ก็ต้องฉีดตรงนี้นะครับมันจะมีคราบเขม่าตรงนี้ฉีดแล้วก็ใช้แปรงปัด ถู สปริงก็เหมือนกันนะครับ สปริงมีอยู่2ด้านนะครับด้านกว้าง กับด้านแคบนะครับเอาด้านแคบ ใส่ตรงนี้ นี่นะครับมันจะพอดีกับ ตัวแผ่นท้ายเลยนะครับถ้าเอาด้านกว้างใส่ มันก็ใส่ได้อยู่แต่ว่า มันไม่ดีนะครับเขาออกแบบมาให้เอาตรงกว้างๆนี่ใส่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะพอดีกับตัวใต้ลำกล้องเนี่ยรูตรงนี้นะครับ ระหว่างที่เราถอดล้างอย่าไปเผลอเหนี่ยวไกเล่นนะครับนี่ถ้าเหนี่ยวไกมันก็จะฟาดมาโดนตรงนี้ทำให้ชำรุดได้นะครับ นี่นะ วิธีประกอบกับก็นำบูทสปริงไกลอด ใช้นิ้วประคองด้วยนะครับเอาแผ่นตรงเหลี่ยมๆนี่ขึ้นด้านบนนะ ใส่เข้าไป สไลด์ครอบ ดึงมาข้างหลังให้สุดแล้วกดลงนะครับ ตรงสลักล็อกจะมี มุมของเขามี เขี้ยวเล็กๆเนี่ยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปข้างใน นี่ แล้วก็หมุนดันเข้าไปนะครับ นี่ไม่ยากครับ นะ ประมาณนี้วิธีล้างทำความสะอาดนะฮะ ตัวรุ่นนี้ เวลายิง full auto จะยิงมันมากนะครับ หมายถึงว่ามันก็จะเปลืองมากด้วย <laughs> แนะนำให้ ยิงเบาๆนะครับช่วงนี้กระสุน ขาดตลาดจะราคาสูงหน่อยเนาะราคากระสุนกล่องละตอนนี้ก็ 1,550 บาทนะครับถ้านำเข้ามาได้แล้ว ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละเขาสั่งทำแล้วครับ ใบอนุญาตก็ อนุญาตให้นำเข้ามาแล้วล่ะหมายถึงว่าเฉพาะกระสุนเนาะ เพราะว่า ใบอนุญาตปืนกับกระสุนนี่คนละใบอนุญาตกันนะครับกระสุนนี่เข้าได้ตลอดนะครับ จะมีเป็นบางช่วงที่ขาดถ้าขาดก็แพงเป็นธรรมดา นะครับถ้าเข้ามาได้แล้วราคาก็จะซอฟลงถูกลงนะครับ โอเคที่ร้านก็มีอยู่4สีนะฮะ ตัวนี้เป็นสีไททัน หรือสีฟูมนะครับ นี่ ก็ สายสะสมไม่ควรพลาดครับเพราะว่า ไม่รู้จะได้เอาเข้าอีกตอนไหนนะครับ รุ่นนี้ก็นานๆมาทีนะครับผมเปิดร้าน3 ปีก็เพิ่งได้มาสัมผัสและรีวิวรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็สีบรอนซ์เงินนะครับหรือสีเงินด้านนั่นเองนะครับสีก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็สีดำ โบ TR 92สีดำก็สวยไปอีกแบบครับ นี่ สีดำสไลด์ก็ ลำกล้องก็เป็นเงินเนาะ อันนี้ก็เงินทั้งหมด <laughs> แล้วก็สีเงินเงาครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาน้อยนะครับราคาก็ ปรับสูงขึ้นนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์นะครับผมจะทิ้งช่องทาง ID ในชื่อคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทางนี้ก็นี่ด้วยนะครับ @bb เครื่องหมายลบ ubon นะครับ เบอร์โทรก็ 0886504705 เท่านั้นนะครับก่อนย้ำอีกครั้งก่อนจะโอนให้โทรมาก่อน ว่าใช่ผมหรือเปล่านะครับ เจ้าของบัญชีก็อารักษ์และคณัตนะครับผมเจ้าของร้านเนาะ น้ำมันหล่อลื่นก็มีครับลืมรีวิว <laughs> จนจะจบคลิปแล้วนะครับหล่อลื่นก็ใช้หยอดตามราง เวลาที่มันสไลด์มันเสียดสีกับโครงปืนนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้ ยังไงก็ฝากเรื่อง มิจฉาชีพด้วยนะครับช่วยกันกด report กดสแปมเยอะๆนะครับ เพราะว่าช่องผมเข้าไปดูช่องเขาคนติดตามเยอะกว่าช่องผมอีก <laughs> คนกดไลค์เยอะกว่าของผมอีกนะครับโอ้โหผมก็งงเลย วันนี้ก็มีเท่านี้ คลิปหน้าเดี๋ยว มีรีวิว CZ75 ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการยิงทดสอบก่อนโอเคครับ ครับผมทดสอบ Blank Gun BLOW TR 92 Auto นะฮะ รุ่นนี้ยิงได้2ระบบนะครับ อันนี้คือกึ่งอัตโนมัติ ถ้าบิดตรงนี้ลง นะครับ เป็นการกดไกแช่ไว้เป็นการยิง full auto ครับ เยี่ยม ประมาณนี้ปืนใหม่ก็จะมีติดขัดบ้างเดี๋ยวผมไปหยอดน้ำมันแป๊บ ทดสอบ Blank Gun BLOW TR 92 Blank Gun BLOW TR 92 Blank Gun BLOW TR 92 BLOW TR 92